เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบพ่อเฒ่าวัย หกสิบสี่ ปี คดียิงหนุ่มชะอำดับคาไร่มันสำปะหลังค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร ผู้บังคับการภูธรจังหวัดเพชรบุรี รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี ว่าที่พันตำรวจเอกวยุภักษ์วงศักดิรินทร์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำ ชุดสืบสวน ร่วมแถลงข่าวจับกุมตัวนายคำหนึ่งเอี้ยงเจียมอายุ หกสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่ ห้า ตำบลห้วยทรายเหนือ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนไทยประดิษฐ์ ยิงนายปราโมทหรือต้นไก่วิลาศอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เสียชีวิตที่บริเวณไร่มันสำปะหลัง ริมถนนซอยสิ้นทรัพย์ หมู่ ห้า บ้านหนองขาม ตำบลห้วยทรายเหนือ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เหตุเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ผ่านมา พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร หลังเกิดเหตุ พันตำรวจโทชูเกียรติเพชรแท้ สารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรชะอำ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำ และเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดเพชรบุรี ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบนายปราโมทหรือต้นไก่วิลาศ นอนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณดังกล่าว มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนแก๊ปที่บริเวณแผ่นหลังทะลุออกต้นคอจำนวน สิบ แห่ง ใกล้กันพบมีดพระหนึ่งเล่ม และตะปูเรือใบจำนวนหนึ่ง จากการสอบประวัติพบผู้ตายมีพฤติกรรมชอบเสพยาเสพติด และชอบลักเล็กขโมยน้อย เคยถูกจำคุกในคดีข้อหาชิงทรัพย์ เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่าผู้ก่อเหตุในครั้งนี้คือนายคำหนึ่ง จึงได้ขออนุมัติหมายศาลจังหวัดเพชรบุรีเข้าตรวจค้นและจับกุมตัวนายคำหนึ่ง พร้อมด้วยของกลางอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ พร้อมด้วยเครื่องกระสุนและกัญชาได้ที่บ้านพักของนายคำหนึ่ง สอบสวนนายคำหนึ่งรับสารภาพว่าในช่วงเวลาประมาณ สาม เดือนที่ผ่านมา มักจะมีคนมาลักขโมยผลไม้และพืชสวนภายในไร่ของตนอยู่บ่อยครั้ง และชอบมาวางตะปูเรือใบที่ปากทางเข้าบ้านของตนเองอยู่เป็นประจำ ประกอบกับตนเป็นห่วงความปลอดภัยของบุตรสาวทั้งสองคน เกรงว่าจะได้รับอันตราย จึงนำอาวุธปืนตรวจพื้นที่ไร่ ก่อนเกิดเหตุพบนายปราโมทผู้ตายเดินถือมีดพระมา ตนจึงเข้าไปหลบในป่าอ้อยข้างทาง เพื่อซุ่มดูและเห็นนายปราโมทกำลังก้มลงวางตะปูเรือใบ ตนจึงใช้อาวุธปืนดังกล่าวยิงนายปราโมทเสียชีวิตดังกล่าว เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน ทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต และไม่มีเหตุอันควร จากนั้นนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป